ชื่อเตือนใจศาสตร์ศิลป์ อายุ 95 สองคนพยุงถึงเดินไปได้ แล้วก็นั่งรถเข็นนี่แหละ เพิ่งกินได้เดือนกว่าๆนี่แหละ กินขวดเดียว สิ่งที่มันปาฏิหาริย์ขึ้นจริงๆ คือว่านั่งสมาธิ มันนั่งได้นาน แต่ก่อนนั่งจะได้ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ยาก เดี๋ยวนี้นั่งได้เกือบตลอดคืน มานั่งสมาธิได้ เดินเหินได้ ดายหญ้าปลูกต้นไม้ได้ แบบสบายไม่เหนื่อย ไม่รู้สึกเหนื่อย นอนก็สบาย ถ้าเวลานอนก็นอน ถึงเวลานอนก็นอน นอนมันก็นอนก็หลับง่าย อยากให้ทานเพราะว่าดีต่อสุขภาพจริงๆ มันเกี่ยวกับหมดทั้งด้านจิตใจหรือว่าอะไรนะ จิตใจก็ไม่หงุดหงิด มันเพลิน มันมีความสุข สุขภาพดีมันก็ไม่หงุดหงิดนะ มันก็ทำให้เราสบาย
อยากสุขภาพดีเหมือนคุณยายท่านนี้
ติดต่อตัวแทนจำหน่ายสินค้าบริษัท PCG Global Network หรือติดต่อเราผ่านทางช่องทางตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ